สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องของ จ่าพันธ์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าพันธ์ก็มีวิธีดีๆนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการที่เราใช้ท่อ กาวทาท่อ pvc นะครับบางคนบางท่านอาจเจอปัญหาในการที่ทำไงนะครับกาวในกระป๋องถึงแห้งไวนะครับก็เป็นเพราะว่า กาวในกระป๋องของเขานะครับได้สัมผัสกับอากาศหรือว่ามีอากาศนะครับเล็ดลอดเข้าไปใน ข้างในกระป๋อง นะครับก็ทำให้กาวนะครับที่เราใช้งานอยู่เนี่ยแห้งจนติดกระป๋องดงจนใช้งานไม่ได้นะครับถ้ากระป๋องใหญ่อย่างนี้แล้วก็ราคาแพงนะครับ ตกกระป๋องละสองร้อยกว่าบาทนะครับก็วันนี้นะครับจ่าก็มีวิธีนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมเพื่อ ถนอมเขาไว้ใช้ได้เป็นเวลานานนะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับลองสังเกตนะครับบริเวณขอบกระป๋องตรงนี้นะครับหลังจากที่เราใช้งานเสร็จ นะครับ เขาก็จะมีกาวที่ขณะที่เราใช้งานเนี่ยมันแห้งบริเวณตรงนี้นะครับก็เราอย่าเพิ่งรีบปิดกระป๋องนะครับนะครับให้เรานี่นะครับ ทำความสะอาดโดย ดึง เจ้าเศษกาวพวกนี้นะครับเนี่ยครับที่แห้งติดบริเวณฝาหรือขอบกระป๋องเนี่ยออก ให้หมดให้เรียบร้อย นะครับเนี่ยครับที่มันติดอยู่ข้างกระป๋องนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับแล้วก็ขอบตรงนี้นะครับถ้ามีเศษกาวแห้งๆอยู่ก็ให้ทำความสะอาดนะครับให้ กาวที่แห้งหลุดออกไปให้หมดนะครับในขอบตรงนี้ถ้าหมดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราถึงจะใช้ฝา ปิดลงไปนะครับให้สนิท แบบนี้ นะครับ ก็ เราก็ปิดให้สนิทแบบนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมต้องทำหลังจากการที่เราเก็บรักษานะครับให้ท่านผู้ชมนะครับคว่ำกระป๋องนะครับ เจ้ากระป๋องเจ้ากาวร้อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ กาวนะครับ มันไม่หกมานะครับไม่ได้หกมานะครับก็ให้คว่ำกระป๋องกาวในการเก็บรักษาเขาไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่นะครับกาวนะครับเวลาเราคว่ำกระป๋องแล้วกาวเขาก็จะลงมา อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับทำให้ น้ำกาวนะครับไปอุดตรงฝาที่เราปิดนะครับทำให้อากาศไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยเก็บรักษากาวร้อนนะครับให้อยู่กับเราไปนานๆจนนะครับใช้จนหมดกระป๋องนะครับด้วยวิธีแบบนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสำหรับถ้าคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าพันธ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ